สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรหรรษามาแล้วครับ พอดีมาให้อาหารปลาครับ เจอปลาลูกคอก อยู่ในสระนะครับ โอ้ หลายครับนะครับ ฝูงใหญ่ครับ สะออนเลยครับ แม่มันคือสิ ตัวใหญ่ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ ปลาลูกคอกครับ แดงเลยนะครับนะ โอ้ ตะเก็บไว้ได้ครับ เลี้ยงในสระได้นะครับ ถ้ามันบ่ออกนะครับ ถ้ามันบ่ออกจากสระนะครับ เลี้ยงไว้จัก 5-6 เดือนนะครับ เอาเฮ็ดแดดเดียวครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ สะออนเลยครับ แดงเถือกเลยครับ แม่มันคือหลายครับ เป็นพันเลยนะครับนี่พี่น้องครับ บ่แม่นน้อยๆ เลยนะ ปลาลูกคอกครับ แม่มันก็อยู่ใต้นี่แหละครับ อยู่ในสระนี่แหละครับ ที่เลี้ยงปลาไว้ครับ อยู่ในสระครับ นี่แหละ แต่ว่ามันก็ปีปลาหลายอยู่ครับ นะครับ แต่ว่าก็มาเจอ นี่แหละ ลูกคอกนี่ครับ โอ้ สะออนนะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ มันหลายครับครับพี่น้อง มันใหญ่ขึ้น มันเต็มสระบ่นี่ครับ โอ้ แดงเลยครับ พู้นนะ แล่นหากินนะครับ แล่นตามกันเลยครับ แม่มันอยู่นี่แหละ แต่มันอยู่ข้างใต้นี่ แต่มันอยู่ลึกปานใด หลายปานนี้ก็บ่แม่นแม่สิโตเท่าแขนนะบ่ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ ปลาลูกคอกครับ ลูกปลาช่อน ลูกปลาช่อนเพิ่นว่า ภาษาไทยลูกปลาช่อน อีสานปลาลูกคอก จักลูกคอก จักลูกหยังบุครับ แต่มันหลายครับ แล่นไปแล่นมา โยนอาหารให้มันกินอยู่ครับ โอ้ แดงแดงครับพี่น้องครับ หลายครับ ดูนะ สะท้อนแสงเนี่ยครับ ตามไปเบิ่งอีกครับ มันหลายนะ เลยสะออนนำมันเลยนะครับ ปลาลูกคอก ดูนะ อย่าไปกินมันตอนน้อยเด้อครับพี่น้องครับ ปลาลูกคอกนี่ ปล่อยไว้ก็ปล่อยนะครับให้มันใหญ่ก่อนค่อยกินนะครับ แนะนำ อย่าตัดตอนนะครับ อย่าตัดบท กินปลาตัวน้อย กินปลาลูกคอก กินเขียด ตัวน้อย กินฮวกนะครับ อย่าไปกินมันนะครับ เก็บไว้ให้มันใหญ่นะครับแพร่พันธุ์ขยายนะครับ กับผู้ใดที่ว่ามากินฮวก ฮวกนาฮวกอย่างก็เก็บไว้ให้มันใหญ่นะครับ สงสารมันให้มันขยายพันธุ์จังซี่ล่ะครับมันจังได้หลาย ธรรมชาติมันยังอยู่กับเฮาโดนๆครับ บ่แม่นว่าลูกออกมาได้2-3มื้อก็ ไปสอนกินแล้วครับ มันก็บ่มีพันธุ์ตัว ครับนี่แหละคือปลาลูกคอก ห้ามจับสัตว์น้ำ ในฤดูวางไข่ นะครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ มันหลายไปนี่เลยอู้นะ พี่น้องครับ พี่น้องคิดว่ามันจักตัวครับนี่ เป็นพันเลยผมว่านะครับ ว่ามันตัวน้อยอยู่ เป็นพันตัวแม่น้อยๆนะครับนี่ ครับ ครับผม เกษตรหรรษาก็ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์กดไลค์นะครับคอมเมนต์ได้ครับ ก็เห็นอย่างดีๆนะครับก็มาแบ่งปันกันครับ เฮ็ดเกษตรไปนำหากินไปนำนะครับ อยู่แบบ ยุคโควิดนะครับ ยุคโควิดเราต้องอยู่ให้ได้เราต้องรอดนะครับ แต่งวดรถสิบ่รอดเด้อครับ ถ้าเป็นจังซี่ ครับ เกษตรหรรษาครับนี่ก็โอ้เจอลูกคอก แต่กัน มันหลายนะ ก็เลยเอามาให้เบิ่งครับ ว่ามันสะอ่อนนะคือมันมีความรู้สึกว่าอู้เห็นปลาหลายๆเนี่ยก็ ดีใจก็เลยเอามา ให้ พี่ๆน้องๆชมกันนะครับ นี่เด้อครับใครบ่เคยเห็น ปลาลูกคอก จำนวนฝูงใหญ่จำนวนเป็นพันๆตัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับเกษตรหรรษาสวัสดีครับ